เอา อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหตำรวจรถพังเลย
พี่มองไม่เห็น
รับหนูคนเดียวก็พอ
อ้าว
หนูหนึ่งคนเท่ากับผู้ชายทั้ง
ไม่โหลดหรือเปล่า
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
อันเนี้ยไม่โหลดพี่ปรับเป็น normal อะ
โหโคตรหน่วงไอ้เหี้ย
ทำอะไรอะพี่กรับ
พี่แฟรงค์พี่แฟรงค์
ฮะ
ฝากสายไฟหน่อย
ขอเลยแล้วกัน
เออ
657
อ่ะเอาไปเลยเอาไปเลยเอาให้ผิดให้ผิด
กลางล่าง
เออเอามั่งเอามั่ง เออไหนวะ
จะได้ฝนตกพี่เดี๋ยวไม่สบาย
<laughs> เอ้ยรถไม่มีหลังคานะธรรมดา มีร่มติดตัว พี่ว่าไปที่เดิมไหม
ได้พี่ตำรวจมันไม่ไล่อ่ะ
เฟลแม่งซ้า
แม่งลื่นแม่งจบโคตรง่ายเลยพี่
ใช่ใช่ถ้าลื่นไม่จบอย่างง่าย
ลืมกางร่ม เดี๋ยวไม่สบาย
ไอ้เหี้ยแล้วยืนสายเอวเลย มันจะไม่ไล่จริงปะเนี่ย
เขาไม่ค่อยมาตรงนี้มั้ง เอ้าเฟลเลย โคตรปั่นเลยแล้วสองคน พี่ไปเก็บก่อนหรือยังไง
น่าจะยังอ่ะถุงเดียวเอง
โอเค
โอ้ยหน่วง
จนอีกไม่กี่ทีก็น่าจะพังแล้วล่ะ
พอพี่เห็นรถนิดเดียวเองนะ
อ้าวเหรอ
เออ
ตึกนี้ขึ้นง่ายนะ
อย่าไปกลัว
เราไม่หวั่น
ไอ้จกปูนโคตรเกรียน มันกระตุกละท่าไม่ดีละ ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับพี่
เอ้าเงียบไปละ
เอา อ๋อเสียงตำรวจอะเหรอ
เออ
ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้ เฮ้ย
กองตรงนู้นเฟลอ่ะ
ไม่เฟลพี่ไม่เฟล
อ๋อมีกองเดียวนี่หว่าไม่ใช่สอง ได้ยินอีกแล้วไอสัตว์มาแล้วมั้งเนี่ย
พี่แฟรงค์อย่าลืมใส่เสื้อพี่ฝนตกเดี๋ยวไม่สบาย
โอเค
พี่
ฮัลโหลเออ
ผมจะ เอาสายไฟมาเก็บ
กำลังไปกำลังไป
โอเค
อย่าลืมใส่เสื้อพี่ฝนตกเดี๋ยวไม่สบาย
ได้ โอ้เฮียต้องใส่
ใส่ไม่ได้ต้องลงรถก่อนไปก่อนเร็ว
กางร่มก่อน
<laughs> โอ้ยไปเร็ว ยิบเลยไหมอะ
มาเก็บตรงนี้เลย
<laughs>
ไอ้เฮียพอมองข้างหน้ามันโคตรน่ารักเลย
ใช่พี่ โอ้ทีของผมมันก็ปกติอ่ะ
หน่วงหรือเปล่า
มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มาแล้วพี่รอบนี้มา
โอ้โห ไอสัตว์ดีนะถุงเดียว
ถ้ามาคันเดียวอะเราพักก็ไม่ขึ้น
เหรอ ใช่ ไม่น่าคันเดียว
แต่มาสอง แต่มาสอง แต่มาสองเลย ขึ้นมาแล้วคันหนึ่ง รับ อัพ ทางตรงไม่ได้แล้วพี่ เกียร์ตูดไปนิดนึง พวกผมหน่วงไอ้เพชรเหลือ5เฉยเลย เขาเลงเขาเลง อุ้ย
โชคดี
เข้าซอกได้นะพี่ เอ้าอะไรเดี๋ยว อ๋อรถพัง เอา อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหตำรวจรถพังเลย
เรียกช่างเลยเรียกช่าง
รถพังเลย
ไปกินนิดหน่อยเองครับ ควันยังไม่เห็นขึ้นเลยคุณ
ควันไม่ขึ้นแต่มันรถมัน
โอ้โหเหลืออยู่ครึ่งเดียว
จากเต็มอ่ะคุณตำรวจ
โห
คุณคิดไง
เรียกช่างเลยเรียกช่าง
ไปกินนิดเดียวเองนะ
โอ้โหนิดคุณตำรวจลองขึ้นรถดู
รถผมมันไม่มีเกาะคุณตำรวจ
อ่ะ ไปลองขึ้น ลองดูลองดูลองขึ้นดูว่ามันเหลือเยอะขนาดไหน
จากเต็มเลยนะแทบไม่แบบไม่ลดอ่ะ
จะไม่มีเกาะหรือเปล่าครับ
ใช่ครับไม่มี
ไม่เกาะก็แสดงมันชนนิดเดียวเองนะ
มันนิดเดียวแต่มันก็พังอ่ะ
แต่มันก็ชนนะคุณตำรวจ คุณชนน่ะ
นะครับผมโอเค เดี๋ยวไล่เลยเดี๋ยวผมไปตามมาแล้ว
อ้าว
งอนเลยคราวนี้
อ้าว
ไอ้เชี่ยโคตรหน่วง
ขิงใหญ่ ปีเตอร์ชนนะเออ ปีเตอร์มันชนไหมก็ให้ผมอะไร
ไปครับ
ชิน
ไประวังนะ ระวังนะ วิถ้าเทอร์โบได้มานะ เอ้ยได้เสียว นี่ล่ะ มันจะถึงแล้วเปล่าวะ
ไม่ถึงว่ะตั้งหลักมา ตั้งหลักใกล้ไปหน่อยเมื่อกี้เฮียลืม
อ้าวอุ้ย อุ้ย โอ้โห ตามได้พี่
เดี๋ยวรถยิงยาก อุ้ย
โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยดอก
ใช้วิชากูใช้วิชา
ดอกนี้ ดอกนี้
ไม่ใครก็ใครต้องลงอ่ะ
พี่เดี๋ยวค่อยลง ไม่วะเดี๋ยวเขาหาว่าโกง
โอ้โหมาโผล่นี่
พี่เขามาแล้ว
นู่น
โอเคเขามาต่อวะ
ให้เขาต่อให้เอามา ตำรวจเอาไหม
ต่อเลยต่อเลย
เอาใหม่ครับเอาใหม่โต
ล่วงโทษ
เขาทอไหม รถเราจะพังอ่ะพี่
ไม่นะพี่เห็น
อะไร
โอ้ย
เอา
พี่ว่าเองต้องขับแล้ว
เดี๋ยวเบรกครับ
อุ้ย
เอา
เรียบร้อยไอ้สัตว์
แม่งเอ้ยไม่น่ามีเลขสองแล้วพี่มี่
Run. โชคดีน้องชาย ล่วงบ่อยอ่ะ <laughs> หนีไม่ทันมุดเลย
เดี๋ยวผมเจลนะครับ
ครับผม ปรับบ้าอะไรกูยังไม่ได้ปรับเลยไอ้เหี้ย ลื่นเฉย 6133คอลัมน์ เบอร์ก่อน เฮ้ยมันคุกมันกว้างไงวะ เฮ้ย ออกได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้าทำไมผมบอกได้อะ
เออประตูผมจะเดินออกได้เนี่ย เอ้ย
อะไรวะ งงไหม
ใช่ตอนแรกผมเห็นตรงนี้มันโล่งๆไงผมเลยงง
เอ้า
เนี่ย เอ้า
เอ้า ปีนออกได้ไหมนะ เอ้า
เนี่ยเอ้ยทำไมออกได้อ่ะ
เอ้า
เอ้ย พอยชั่นเบรก
เอ้า
เอาเฮ้ย
เอ้า
ไม่ใช่กูเข้าไม่ได้นะ
ไปตำรวจมาเลย
เอ้า
อ๋อเข้าได้
อะไรวะเนี่ย
เออ
เอาแล้ว
เฮ้ย เนี่ยชิวๆ
เราเดินออกคุกแล้วมัน เอ้า
เอ้า
เราไม่ได้ติดคุกเลย
เป็นไง ปกติชิวๆ
แม่งเป็นการแหกคุกที่ยากที่สุดที่เคยเจอมา
<laughs> ไม่ตอนแรกพี่เห็นตรงนี้มันเปิด
งงเลย
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับพี่ครับ
ครับครับ
วอโซนอยู่ไหนครับ
วอร์โซนต้องเข้าตรงกาลาดครับไปตรงกาลาดก็ได้ครับวัดตรงตลาดโลกอ่ะ
วับอ๋อ อ๋อวับได้เหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่วงสีส้มอะครับ
อ๋ออันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแฟรงค์ครับ
อ๋อแฟรงค์
ครับ
โอเคครับ มีรถไหมครับมีรถให้ผมไปขับไปไหม
รถอ๋อไม่มีฮะโดนยึดไปกี้เลย
เนี่ยจักรยานครับ
โอเคครับ
เออใช่จักรยานใครไม่รู้อะ
มาล็อกครับมาล็อกครับมาล็อก
ผมทำติดเองครับพี่แล้วผมเอาออกไม่ได้
ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้นี่เดี๋ยวขี่ออกมาให้
แล้วพี่ออก
อ้าวตายห่าล็อกอยู่อ่ะ นี่ดันให้
เอ้าจักรยานปั่นไม่ได้เอ้าเขาได้ทุกคนเลยเหรอ อ้าว
เออ
ที่จังหวะ
ไม่เป็นพิพิธภัณฑ์คุกเฉยๆครับ
ตรงนี้มันโล่งอ่ะพี่
แหกคุกได้ง่ายๆนะ
อย่าใช้คำว่าแหกเลยฮะ
<laughs> เดินออก
ใช้คำว่าเดินออกมาดีกว่า
นี่เดินตรงนี้ไม่รู้เลยเนี่ยใครเป็นนักโทษเนี่ย
มันอาจจะไปที่อื่นแล้วมันเด้งเปล่าลองวิ่งออกไกลๆดิ เฮ้ย กูติดจริงปะเนี่ย
ดูทรงแล้วไม่น่าเด้งกลับมา
เด้งกลับครับเด้งกลับเด้งกลับ
เออ เฮ้ย
ผมเด้งกลับผมหมดเวลาละ
อ๋อ
จะมีไว้ทำไมวะนะ
ไม่จริงๆมันไอ้นี่พี่มันออกไม่ได้นะแต่ว่าน่าจะมีคนขับรถชนมั้ง
อ๋อแล้วมันพังนะ
ใช่ เพราะเมื่อวานไอ้เคี้ยวไปติดอยู่ออกไม่ได้เหมือนกันประตูเนี่ยเปิดแต่มันขึ้นล็อกมันออกไม่ได้ แต่อันนี้มันมีคนชนในเนี่ยข้างๆ
อ่า
ดูดิเปิดซะ
ไม่ใช่โอ้โห ชินเจนเลย
เดี๋ยวผมไปกับมันก็ได้พี่
โอเค
พี่รออยู่นี่นั่นแหละเอาไปด้วยกันนั่นแหละ
อ๋อไปด้วยกันก็ได้ ไป เฮ้ยใส่หมวกอีกแล้วไม่เท่
<laughs> ทำไมปูไม่ใส่วะ
ใส่หน้ากากพี่
เขาใส่หน้ากาก
อ๋อ
สอดหนอไปทางนี้
ก็เลี้ยวซ้ายหูยแหลกสัตว์
จริงจริง
ไปกูไปดูฟุตบาทละ
ขับให้ไหมเออเดี๋ยวขับให้ไหม น่าจะเร็วกว่านี้เยอะนะ อุ้ย
อุ้ย
แม่ง
เฮ้ยกูไม่เป็นไรนะ
โอ้โหภาพไม่ตรงดีรอเลยอ่ะ
<laughs> ไม่คนขับนั่งขับต่อ
ไอ้เชี่ยเต็มตู้เลย
<laughs> เข้าเต็มตู้
ไอ้เหี้ยกูสาเลี่ยงบนถนนคิดว่าจะปลอดภัย
โอ้ยโอ้ยว้าว้าว้า
กอลัมมาติน
กอลัมมาติน
ขโมยรถตำรวจด้วยไอ้เหี้ยหนักหนัก
ไปชนตู้ไอ้นี่หน่อยตู้ไปรษณีย์โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตู้ใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตรงอย่างเดียวเลยใช่ไหมนะ
โอ้ย
เอา
ขับรถแล้วเข้ามาเนี่ย
เชื่อผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยปลอดภัย
โอเค
เนี่ยไอ้เขียวมันใส่หมวกไปเลยไม่เป็นไร
โอ้โหเมื่อกี้ก็เลื่อนรถอยู่นะ
แล้วพี่ไม่ได้ใส่
เอ้ยเดี๋ยวตำรวจอยู่ไหนนะ
โอ้ได้เห็นถนนเป็นดินน้ำมันว่ะ
พี่ยังเห็นเป็นดินน้ำมันนะตอนผมขับบนฟุตบาทผมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
โอ้โห
ผมเลยชนเลยไง พี่แบงค์ซื้อคันไหนนะพี่รถอะ
ที่คล้ายๆแลมโบอ่ะ
เท่าไหร่พี่
300,000
จะครบยังพี่
ยังเอ้ยได้มา120,000
ยิ่งรถแพงค่าแต่งแม่ง โคตรแพง
ปล่อยร่างกายให้ตายในกองไฟ ไม่มีทางที่จะได้หายใจ กูแบกลีดชีวิตมึงเอาไว้ก็มากราบส้นตีนเดี๋ยวกูจะปล่อยไปเย่เย่